สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ คงแนะนำกลยุทธ์ sideway ในกรอบแคบเช่นเดิม นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ ลงซื้อขึ้นขาย ทำกำไรระยะสั้นในกรอบ และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ ปิดทำกำไรเป็นช่วงๆ เข้าออกไว สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เหรียญ แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ในด้านค่าเงินบาทเองเริ่มกลับมาอ่อนค่าลงบ้างเล็กน้อย เช้านี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์ จากเมื่อวานที่ระดับ สามสิบห้าจุดสามสี่ บาทต่อดอลลาร์ โดยภาพรวมตลาดยังคงรอความชัดเจน การขึ้นดอกเบี้ยของเฟดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ รวมทั้งถ้อยแถลงของสมาชิกเฟดแต่ละท่าน จึงทำให้ราคาเคลื่อนไหว sideway แบบไร้ทิศทาง โดยที่คืนนี้จะมีการประกาศข้อมูลเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์สหรัฐ ได้แก่ Building Permit และ Housing Start ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ทำการเข้าซื้อทองคำเพิ่ม สามจุดห้าเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หกร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสอง ตัน และลืมติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ